สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนค่ะ มาทำน้ำหมักจากปลีกล้วยนะคะเนี่ยค่ะ จากหัวปลีนะ จากปลีกล้วยค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินน้ำหมักจากปลีกล้วยแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับต่ายเนี่ยต้องยอมรับตรงๆเลยว่าต่ายเพิ่งเคยได้ยินนะคะ เพิ่งเคยได้เห็น วิธีการทำเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้ไปสวนผักค่ะของแม่เพื่อนนะคะ เขาบอกว่าคุณแม่ของเพื่อนนะคะ เขาบอกว่าเขาใช้น้ำหมักหัวปลีนี้นะคะ ในการบำรุงในการราดรดแล้วก็ทำให้พืชผักเนี่ยได้ผลผลิตดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยไปถามสูตรจากคุณแม่เพื่อนมานะคะ แล้วก็พาทุกคนมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นหัวปลีนะคะจำนวน 3 หัวค่ะ แล้วก็มีมีดนะคะ เขียงนะ เพื่อที่จะใช้ในการสับหัวปลีให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกากน้ำตาลค่ะ เราจะใช้กากน้ำตาลเนี่ยประมาณ 1 กิโลนะคะ หัวปลี 3 หัวใช้กากน้ำตาล 1 กิโลค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ปริมาณ 3 ลิตรค่ะ ในขวดนี้นะคะก็จะเป็นขวดละ 1.5 ลิตรนะคะ เตรียมมา 2 ขวดค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือถังที่ใช้ในการหมักนั่นเองนะคะ ตัวนี้ต่ายเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นถังเปล่านะ ทีนี้วิธีการค่ะ วิธีการในการทำนะคะ เราก็ต้องมาสับหัวปลีก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายก็จะสับทีละหัวนะคะ คุณแม่เพื่อนนะคะ เขาบอกว่าเขาใช้สูตรนี้เลยนะ ในการบำรุงพืชผักนะคะ เอาใส่ทั้งหมดเลยนะคะ สับทั้ง3หัวเลยค่ะ พยายามหั่นเนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้ พยายามหั่นให้ละเอียดละเอียดเนาะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยนะ เอาทั้งหมดเลยนะคะ เปลือกด้านนอกก็เอานะคะ ไม่ทิ้งนะ เราใช้ทุกส่วนเลยค่ะ เต็มเขียงแล้วเดี๋ยวต่ายขออนุญาตโกยใส่ถังก่อนแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นถังเปล่านะคะ ทุกคนนี่เลยถังเปล่านะคะ ถังนี้ผ่านการหมักมาหลายอย่างอาจจะมีคราบมีอะไรเป็นรอยเปื้อนเนาะแต่ว่าต่ายล้างเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะต่ายก็ได้หั่นปลีกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเทลงในถังหมักเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะที่เราจะทำในวันนี้ก็เป็นน้ำหมักปลีกล้วยนะคะ ทุกคนซึ่งปลีกล้วยเนี่ยจะมีคุณสมบัตินะคะ ช่วยให้ พืชที่ออกดอกออกผลเนี่ยขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงได้ง่ายนะคะ แล้วก็ยังป้องกันโรคที่เป็นเขาเรียกว่าโรคพริกกุ้งแห้งนะคะ ที่เกิดในพริกด้วยค่ะ อย่างลูกมะนาวนะคะ ที่เป็นจุดดำๆเนี่ยสูตรนี้ก็สามารถช่วยบำรุงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือคุณแม่ของเพื่อนเขาแนะนำเลยค่ะ ทุกคนเขาเชียร์ต่ายเลยเนาะตอนที่ต่ายไปที่สวนนะคะ คุณแม่ของเพื่อนนี่บอกว่าสูตรนี้ใช้ดีมากนะคะ แกบอกนะ เราก็เลยได้มาทำตามค่ะ นี่นะคะ จะช่วยเรื่องความขั้วเหนียวค่ะ เพราะว่าปลีกล้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านสังเกตนะคะ เขาก็จะขั้วเหนียวมากๆเลย ไม่หลุดร่วงออกจากต้นกล้วยง่าย ๆนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณสมบัตินะคะ ของน้ำหมักปลีกล้วยค่ะ ขั้วเหนียวนะคะ ให้พืชผักที่เราปลูกเนี่ยออกดอกออกผลได้ดีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ใส่ลงไปแล้ว หลังจากนั้นแต่จะเติมน้ำลงไปเลยนะคะ 2 ขวดด้วยกันก็ประมาณ 3 ลิตรค่ะ แต่เราก็มาพิจารณาอีกทีนึงเนาะ ถ้า 3 ลิตรนี้ยังไม่ท่วมพอดีปลีกล้วยเนี่ย ก็อาจจะเติมได้ค่ะ คืออัตราส่วนเนี่ยไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะคะทุกคน เอาให้ท่วมพอดี ทีนี้รู้สึกว่าน้ำน่าจะน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมาเติมทีหลังอีกนิดนึงนะคะ ก็คือปริมาณน้ำเนี่ย คุณแม่เนี่ยบอกว่าให้ท่วมปลีกล้วยพอดีนะคะ อันนี้รู้สึกว่ายังไม่ท่วมเท่าไหร่เนาะ ทีนี้แต่จะเติมกากน้ำตาลก่อนค่ะ กากน้ำตาลที่ใช้ในวันนี้ก็คือใช้ปริมาณ 1 กิโลนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนต่ายมีกากน้ำตาลที่เป็นแกลลอนแบบนี้นะคะ ซึ่งปริมาณค่อนข้างเยอะค่ะ เอามาชั่งดูแล้วนะคะ ก็คือปริมาณเกือบๆ4โล เดี๋ยวต่ายก็จะเติมไปให้เขาลดลงอีก1กิโลนะคะ ก็ต้องเหลือประมาณเกือบๆ3กิโลเนาะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ กากน้ำตาลค่อนข้างหนืดนะ อีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ลองชั่งอีกรอบนึงนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ3โลนะคะ เนี่ยค่ะ เท่ากับว่าเราก็เท ลงไปประมาณ1กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันหน่อยเนาะ สะดวกใช้มือนะคะ ไม่เหม็นนะ แต่ว่าต่ายรู้สึกว่าน้ำเขาจะน้อยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวต่ายขอเติมน้ำไปอีกสักนิดนึงค่ะ ประมาณ600 มล.ค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้พอ อันนี้ท่วมพอดีค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ทำการหมักทิ้งไว้ 14 วันค่ะทุกคน ปิดฝาให้สนิทนะคะ ป้องกันยุงมาวางไข่ ป้องกันที่แมลงจะมาไข่นะคะ จนเป็นหนอนนะ นี่ปิดฝาให้สนิทแบบนี้นะคะ เมื่อสักครู่แต่ยังไม่ได้อธิบายวิธีการใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าหมักครบ 14 วันแล้ว วิธีการใช้ก็คือเติมตักตัวน้ำหมักหัวปลีตัวนี้ค่ะ ประมาณ 1 ขวด M100 นะคะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำ 20 ลิตรค่ะ ใช้ราดรดพืชได้ ใช้ฉีดพ่นได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าป้องกันโรคที่เป็นพริกกุ้งแห้งนะคะ ที่มากับต้นพริกเนาะ ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายๆคนเคยพบเจอนะคะ แล้วก็เรื่องมะนาวเป็นจุดเป็นด่างดำนะคะ พวกโรคเชื้อราต่างๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ดอกผลมีขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวพอหมักครบเวลา 14 วันแต่จะมาอัปเดตให้ดูนะ ว่าน้ำหมักปลีกล้วยของต่ายเนี่ยเป็นอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ